ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาภาษาไทยขึ้นมาเลยนะคะ อ่าเล่มแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปที่หน้าสิบนะคะ หน้านี้ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะนะคะเด็กๆแน่เด็กๆดูเลยนะคะในรูปภาพก็จะเป็นเส้นรอยปะแบบนี้นะคะให้เด็กๆลากลงไปเลยนะคะตามรอย ให้ครบทุกทุกตัวเลยนะคะเด็กๆเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ อ่านะคะเด็กๆต่อไปนะคะ เด็กๆเตรียมใบงาน ภาษาไทยขึ้นมา ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่พยัญชนะไทยและรูปภาพให้สอดคล้องสัมพันธ์กันนะคะในรูปแรกเป็นรูปปลา รูปไก่ แล้วก็รูปเณร รูปไข่รูปผึ้ง เด็กๆก็ต้องโยงนะคะมีนอนเณร ขอไข่ ปอปลากอไก่ผอผึ้ง อ่าตัวอย่างนะคะคุณครูจะทำให้เด็กดูเป็นตัวอย่าง หนึ่งข้อ รูปนี้คือรูปอะไรคะ รูปปลานะคะ เอ๊ะปอปลาอยู่ตรงไหนเอ่ยเราก็โยงไป อ่ะอีกข้อหนึ่งนี่เป็นรูปไก่นะคะ ก็ไก่อยู่ตรงไหนเอ่ยเด็กๆก็หาก่อนหาตัวพยัญชนะก่อนให้มันสัมพันธ์กับรูปภาพตรงนี้ นี่กอไก่ ง่ายไหมคะเด็กๆอ่าเด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ ถ้าเสร็จแล้วให้เด็กๆส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ